ปาดครับนี่ครับมาเบิ่งเห็นควายใหญ่ครับนี่ควายโตใหญ่ นี่ ควายใหญ่ควายงามครับ อืมสูงเท่าเริ่ม ควายแม่ย่างดีครับนี่ ที่มันสายมู่ล่ะครับนี่เดี๋ยวบ่าวสุริยะจะไปถามเพิ่นเบิ่งดอกครับ นี่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้ได้มาจากตัวครับนี่ ปาดอันนี้มันสายพันธุ์ทางไหนครับนี่ สายจับจับใจดับปัดกันบ่ เลือดเลือดลอยสูงเท่าใดได้วัดเบิ่งไปนอกครับ สูงร้อยห้าสิบ ราคาเท่าใดนอ ห้าหมื่นเก้าราคานี่ต่อรองกันได้เนาะ ราคาต่อรองกันได้ครับจับใจดับแต่ละปัดนะครับกล้วยตัวนี้ ห้าหมื่นเก้าเอามาให้พี่น้องเบิ่งคนซื้อคนขายคนเบิ่งสวัสดีพ่อ ครับโอ้ครับเอาควายแม่ตัวเนาะ แม่สาวสูงร้อยห้าสิบกว่าตัวนี้ เปิดห้าหมื่นเท่าใดก็ ห้าหมื่นเก้าเอาฝากเบอร์ซะพี่น้องพอดีโทรมาเลยหา ศูนย์แปดสาม เก้าเจ็ดเก้า ศูนย์แปดสี่สามจากหอยทางไหนครับ เอาเจ้าเก้าเจ้าเดิมเดียวครับสวัสดีครับบ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยะครับผมนี่ครับกล้วยงามกล้วยดีกล้วยงามพี่น้องทนจิตทนใจโทษทักเพิ่นมานะครับโทษซาว่าท่านนี่เนาะ ครับผม กล้วยผู้ใดอาย นี่กล้วยน้อย ของผู้ใดของเจ้าที่อาย
บ่ครับ
อืมนี่ครับพี่น้องเท่าไหร่ก็
กล้วยสีอะไรบัวดอนคือ
สีนาค ดอนกับโบแมนดอน นี่
คืองาม
เขาเอาแม่นไปแล้วบ่ตัวนี้
สิแม่นติ
บ่เป็นของเจ้ามันบ่
บ่แม่นบ่แม่น
อืมเอาแม่ไปเรียบร้อยแล้วครับผม เพิ่นขายเพิ่นก็เอามาขายแล้วครับนี่ ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อครับเด้อนี่ผู้ใดได้ ติดต่อเพิ่นมาเอาครับหาเจ้าของบ่พอครับปะครับไปเบิ่งตัวต่อไปครับผม ย่างเลาะมาทางนี้ก่อนครับ คนซื้อคนขายหลายครับผม บรรยากาศนะครับ โอ้นายห้อยทางเวียดก็หลายบนธรรมดา ทั้งเวียดนามทั้งไทยทั้งอีสานทั่วทั่วทิศครับต่างประเทศครับคนหลายครับครับ ย่างเลาะมาทางนี้ครับผมมัน นี่พ่อจะจงมาใส่พอ ขายแล้วบ่ จักหมื่นนี่ ไปพ่อผมไล่ซอยหมื่นแปด นี่ขายไทยไงเวียดพอ ไทยบ้านเฮาเนี่ย ไปพอ เอาพอจงไปโชคดีนะพ่อเด้อ
ประกาศหานะคะ ประกาศหาใน
อ้ายยายสวัสดีอ้ายยาย
นะคะ
เท่าไหร่จ้ะ
สองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้าพันผู้ใดซื้อไทยเล่า
สาแก้วครับ
สาแก้วไปยายผมไล่ซอย เท่าเดียวก่อนราคาว่างั้น อ่าสองหมื่นห้าพันห้าครับงัวเมียไปครับผมไล่ซอย ให้ เออไล่ซอยป้าครับพี่น้อง ป้าครับพี่น้องไปเบิ้งควายตัวต่อไปงัวตัวต่อไปนะครับเห็นราคาเพิ่น เราได้ขายแล้วเรียบร้อยแล้ว เนี่ยไอ้ขายขายแล้วติ
ขายแล้วครับผม
ขายให้ไทยหรือเวียด
ขายไทยครับผม
ไทยเฮาเท่าไดอ้ายนั่น
ขายสองหมื่นสองพัน
ไปครับผมไล่ซอยครับสองหมื่นสองพันครับงวดถั่วตัวนี้ขายให้ไทยเฮาว่าท่านเอา
ไปนะห่าง
ครับ ครับผมโชคดีนะครับเด้อ ไปสิไล่ซอยให้ <laughs> เท่าไหร่น่ะสองตัวนี่
อันสามหมื่นสิบหกร้อยจ้ะ
สามหมื่นสิบหกร้อย ไปพี่น้องสามหมื่นสิบหกร้อย นี่ครับพี่น้องเพิ่นเอามาส่งแล้วครับผมนี่
พี่เลียดไม่มีเสื้อมาฝากปีใหม่
นี่ เท่าไหร่ละพ่อจะจงไปพ่อจะขายเท่าไหร่นี่ แปดพันซื้อ
เจ็ดเจ็ดพัน
โอ้เจ็ดพันซื้อไปสิไลซอย นี่ ไปคอยโชคหมานะพ่อเด้อ ครับผมเจ็ดพันซื้อพอนะครับนี่หัวตัวนี้ ไอ้พ่อไปคอกไหนล่ะพ่อ ครับ
ถ้ามาเบิ่งงวดตัวละเจ็ดพันพะนะ
ครับเจ็ดพันซื้อดิหัวตัวนี้ครับผม มาจนมาผมสิไลซอย ทอดทอดไหนนอคูนี่
สามหมื่นกว่า
สามหมื่นกว่า มันไทยเฮาเฮ้อจังหวัดใดซื้อเนาะ เออเอาสามหมื่นกว่าพี่น้องนี่หัวสามหมื่นกว่าสองตัวนี่ ไปไล่ไปครับผมยางไล่ซอย พี่น้องกำลังเสียงัวไปส่งครับพี่น้องนี่ เมื่อนี้รู้สึกว่านายห้อยนายทุนหลายครับมื่อนี้การซื้อการขาย คนหลาย ตรงกับวันที่แปดตลาดนัดโคกระบือบ้านหันนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ได้แล้วตัวนี้ไหม บินขาวแลกเงินตัวนี้ไหมคือดีใช่ไหมมีบินขาวมาแลกปัจจัยอย่างดี นี่ ฮะกำลังโศกกำลังหมานี่ก็มาแลกเอาเงินมาลูกครับเนี่ย โศกหมาเด้อ มีแต่คนสิรวยไปหนาดิพวกกินอยู่กับรวยเด้อเนี่ย <laughs> พวกกินอยู่กับรวย ขายเบิดติงว่า เออได้ค่าค่าหลังเงินมื้อนี่แต่ว่ามีใบบินขาว มีแล้วเนาะขันบ่มีนางถาจังบ่าวสุริยะนางถาบนมือก็บ่ได้ที่เพราะว่าบ่มีบินขาวเนาะ อยู่ทางไหนอีพ่อบ้าน
ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นโอ้เจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับผมป้าพี่น้องย่างไปเลาะพี่เลาะน้องอยู่หม่องนี้มันพี่น้องเพิ่นมาถารับเงินเด้อครับนี่ เพิ่นก็ขายงัวแล้วขายขั้วแล้วเพิ่นก็สิมารับเอาเงินจากนายทุนกับเพิ่นผู้ผู้จ่ายเงินก็อยู่นี่นะครับนะเดี๋ยวบ่าวสุริยะย่างผ่านเพิ่นไปก่อน บ่าวสุริยะก็อยากได้นี่เงินก็ได้แต่ว่าบ่มีบินขาวนำเพิ่นบ่มีแนวมาแลกนำเพิ่นเนาะครับไปย่างต่อไปครับผม ย่างเลาะมาเอานี่ครับพี่น้องนี่ อยู่นี่เพิ่นก็มี ปาดอ้ายถามในจักเมือนนั่นน่ะ
หาหมื่นครับ
แม่นไทยหรือเวียดหรือจังหวัดได้เสื้อ เวียดซื้อห้าหมื่นไปผมไล่ก้นให้ครับบ่นี่ ห้าหมื่นบาทเวียดซื้อ โตบักไงเอาพี่น้องพี่น้องจะได้มีงัวมีควายเขามาขาย ราคามาคุยกันเอาเอง มาครับพี่น้องไปไปเบิ่งโตต่อไปครับ เอาสาวเอ็มไปไทยมาแล้วติ ส่งหมานนะเจ้าเด้อเบิดไปก่อคุ้ยเอามา เอาส่งหมานเด้อ ครับผมสวัสดีครับ หลายครับครับเมื่อนี้ตลาดนัดโคกระบือบ้านหันนะครับคนซื้อคนขายหลายพ่อใหญ่สา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้มาจากตัวบ่นี่
ได้มาสองตัวขายแล้วตัวหนึ่งเหลือตัวนี้ละ
อันนี้เหลือติดเท่าใดนอนี่
เปิดไปสามสิบแปด
เปิดไปสามสิบแปด
ครับ
สามสิบแปดกับสามหมื่นแปดเนาะ งัวพี่งัวตะกี้มันแสนกว่าเนาะ
แสนกว่าผลงวด
เดี๋ยวนี้เหลือสามสิบแปดเสียสามหมื่นกว่า
สามสิบแปด
สามสิบแปด อ่ะอีพอเอายังเสียซะ สามสิบแปดตัวร่องก็ได้ฝากเบอร์ซะเพื่อนน้องเพื่อนสิได้โทรมาหา
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สองหนึ่งสี่
สองหนึ่งสี่
แปดสี่สองเก้า
แปดสี่สองเก้าจากอีพ่อใหญ่
ท้องสาวจังหัน
เอาเจ้าเก้าเจ้าเดิมมาเดียวกันครับบ่าวสุริยะสวัสดีครับโซโซมานะครับเด้อ ไปพี่น้องยางรอมาทางนี้จังน้อยบ่เนี่ย ได้กันแล้วติพ่อ พ่อได้แล้วเนี่ย แปดพันซื้อเนี่ยไปบ่นี่เสียไรซอย แปดพันซื้อเออเออไปนี่ เออ
แปดพัน
แปดพันเอา คนหลาย เอาหัวเด้อหัวเด้อ นี่ พอได้ไอ้สองตัวจังเมื่อนสองตัว
สองตัวขายหาหมื่นครับ
ไปไอ้ผมไล่ซอยครับสองตัวหาหมื่นพี่น้องผู้ใดอยากได้งัวเอาได้ไอ้ผู้ใดอยากได้เอางัวมาขายเขามาขายครับพี่น้องในทุนในห่างเพิ่นซื้อดีครับผมราคาพ่อไปพ่อมา โชคดีได้เด้อครับผม ย่างเลาะมาทางนี้ครับผม โอ้หลายครับเป็นคนซื้อคนขาย บ่เป็นธรรมดาในตลาด เอ้พอมาขายเขามาซื้อมานี่
มาซื้อครับ
พ่อไป
พ่ออยู่
พ่ออยู่แต่ว่าราคาว่าท่านได้กันว่าท่านได้กันนะจะขอให้สมหวังนะพ่อเด้อไปยังครับหัวบ่อื่นบ่อยากไปหาเบิ่งเลยครับผม บ่มันธรรมดา อ๋อบ่ได้อะไรมาซื้อเขามาขาย
มาเบิ่งครับ
มาเบิ่ง โชคดีโชคหมานเด้อ อยู่ทางไหนก็ได้
อยู่แก่ลำ
ครับผมสวัสดีครับครับครับ หลายครับ คนซื้อมื้อนี้ ในรอบปีหรือว่าตลาดนัด ถือว่าเป็นมื้อแรกครับ เพราะว่าช่วงระยะที่ผ่านมามันก็ตรงช่วงกับปีใหม่แต่ว่าตอนนี้มันตรงกับวันที่แปด ตลาดนัดโคกระบือบ้านหันนะครับโอ้ยนายห้อยแน่ทุน ถ้ากันต่อรองกันเซลซะ เห็นว่าหลายครับครับมื้อนี้บ่ธรรมดา คนซื้อคนขายหลายครับ
เอาเงินมา พันเงินจะบาทโยก
อย่างเลาะมาทางนี้ครับพี่น้อง นี่ครับเบิ้งพี่น้องเพิ่งซื้อแล้วเพิ่นก็จะจูงมานะครับ เออจูงมา เฮ้ย จักหมื่นได้จักหมื่น สองครับ หมื่นสองไปพี่น้องหมื่นสองพันบาทครับนี่หมื่นสองไปไอ เดี๋ยวผมไล่ซอยให้ หมื่นสองพันบาทครับงวดตัวนี้ไปครับพี่น้องไปตุ้งโตต่อไปครับผม